มาแต่เจ้าแล้วนึกว่าแม่จะกินหั่น
เออ
หืม
มาแต่เจ้าแล้วก็นึกว่าแม่จะกินหั่น
อยู่บ้านไหน
เฮ้ยไปก่อนนี่ฉันแบ่งนี่ ฮะ
เออคนไปบ้านมัน
หยัง
จำ
เออบ้าน เออ
โอ้ยยุงอืม
นั่นเหรออีก
อืมใช่ละ โอ้ยยุงโอ้ย
แค่จังหวัดแล้ว
อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยุงอ่ะ ปอยากันยุงอยู่ไหนหรอ
อืม
จ้ะ จ้ะ ขอบใจจ้ะ จ้ะ
แม่ยากันยุงอยู่ไหนหรอ
ยังอยากเป็น สุรีแต่ไปหาลูกมันก็
อืม
อืม
โอ้ย
ก็กี่มึงมีตำแหน่งในบ้านทุกๆก่อนนะ
มีกันนะมีคนเข้ามาเข้ากันนะ
ว่ามึงไหนจะเนี่ย
ฮะ
อืม
มึงก็อีเปิ้งแหละ
ยังเลย
ที่ถูก
เพราะว่าบ่เคยไล่สักเตือมันเลยบ่มีคนเนาะ
อืม ใจแข็ง
อ่ะ
ปุ่นเหรอลมบนเปิด
อืม ยุงร้ายแม่วะนี่
คนจะถ้ายุ่งไรอีแสดงว่าจะมีคนมาแน่นอน
อืม
แม่ยุงอยู่เนี่ย
อืม อืมขอบคุณ
กินหมดเลย
แม่ยุงเออถ้ารู้ดังวู้
ไม่ดีวางวางลัง ปอบไอ้กับเจมไปเจ้าหรอ
อืม ตื่นกับไป
อืม
ไปก่อนสิเขาหนักอุ้กันเลยไหม
ตื่น
จ้ะ
ตื่นมาย่าย่า ความอุ้มขึ้นรถก่อน
เออ
หรือว่าเขาต้อง มันก็นั่นเป็นละเนี่ยเนาะ
มันจะรักมึงได้รักรักอยากเข้านี่
ละไว้ให้น่ะ
อืม
เจ้ารับไปแม่แม่เอารักแม่รักไปมันมือปักหูปักตาแม่
ตำไปกะฮะเลยมาหัน
เนี่ยตาย
อีเนาะ
มาหันกู้แห
มาหัน
บ่ได้
ส้มตำนี่ก็มีกุ้งกะ
นี่ มีไอ้กุ้งตัว
มันบ่แล้วค่ะตั้งกล้องมาแน่เนาะ
โอ้นี่เนาะของโน้เนาะ เอ้าบ่ใจกี่แม่เอามาครบแล้วไปจิกะ สี่
ไอ้ยัง
อยู่มาหันตัวแหละไอ้นี่หันกับเปิ่น
มาหัน
เออเขาหันตัวต้องมาหาเปิ่น
ดักอยู่ไล่สด มีให้เข้าพักคนแต่ เอาโทรศัพท์เข้าเนาะ เอาโทรศัพท์มา
ก็ละไว้หั่นน่ะ
เนาะรับโทรศัพท์มาอย่างไรคนหนึ่งก่อน
ละไว้หั่นน่ะ ป้อป้อ นี่ไหนมือไหน
เอ้า อันก่อน มาเข้าพอคนก่อนเนอะ แกไล่สักเตือนเนี่ยมันไม่เหมือนมีใครติดตามสักคนแต่เนาะ
น่าอย่างมาฮันนี่
เปี้ยทำไมบอกเข้าอันของนุ่น
เออ มาเข้าแหละของไอ้นี่
ตัวตั้งอันนั้นก้า คนเดียวเห็นละก้า
ตัวตั้งหมดแล้วตัวมันให้มันงุ่ม
ฮะ
สาธารณะแล้วปะนี้
ฮะสาธารณะเหรอ
มันยังเข้าของนาของเพชรแม่ยังมาหัน
ตัวได้ที่ไหนใน
คนนี้
YouTube ตัวเข้าพอเฟซมันก็ขึ้นขึ้นหรือยัง
ดู
อืมในยูทูบ
ไหนก่อน
คนหูเหลืองคนหูเหลืองด้วยกันคน
พอหนัง
ยูทูบอ่ะ
อี
ล้ำหานี่
นี่กะ
ฮะ
แต่กะ ยูทูบน่ะ
แม่โยเกิร์ตบดีแล้วนะเอาทิ้งเลย ป่อนี่คือแล้ว แม่จุดยาหรือยังจ๊ะ
ชุดอะไรน่ะ
นี่น่ะ นี่ YouTube ละอีก
อืม
แล้วคนหน้าจอจะเห็นน่ะ
เออก็เพิ่งมาสิ่งนี้ก็
อันใดเนี่ยเขียนหน้าจอ
นี่เขียนจื่อว่าได
ตัวก็ยังไม่ไปแจ้งเตือน
จื่อบ่จื่อหยัง
ป้านีป้านีคนเมืองน่าน ตัวแบบแจ้งเตือน
อืมวันนี้แจ้งเตือนเลยเหรอ
ตัวแบบกดกะ
กดได้ก็กูเตือก็กดทุกครั้ง
นะครับ
แม่ ถ้าลูกค้ามาพักวันแรกที่เขาเข้าพักเขาก็ต้องจ่ายตังค์ก่อนเข้าเจ้ะ
อืม เขาต้องไปจ่ายตังค์เขาแต่วันก่อนจะออกเขาก็ต้องไป คืนตังค์มาจำให้เขา
ฮะ
ไอ้บะมีมาจำเลยนุด
มันทำเนี่ย
มันบ่ยุ่งยากแหละเปิ้นออกก็ห้องมันน้องออก
ตัวนี้นะ หลอกแจ้ ผมหลาย
อืม เขาต้องไปเช็คของลงตู้เย็นใช่ไหม อืม
นี่ยัง
ทำไมน่ะ ทำไมต้องมีการเปิดเต้ยกระเจี๊ยของแม่ตัวนี่นึกว่า ยัง
เอ็ม
นี่ก่อน ก็ของเขาน่ะ
มีมีนี่แล้ว มันหนึ่งแล้ว แต่ว่าทำไมบ่มีที่ว่าฮือฮือพิมพ์นะเจ๊
พิมพ์ยัง
ของแม่ตัวข้อความ
เบิ่งมันนอกคือหยังมันว่าหยัง
ดูเพิ่มเติมเหรอ
ก็แชทนี่แหน่
ไหน อ๋อ
โอ้โห
โอ้ยยุงวันนี้วันหนึ่งเนาะ
อืม จะมีดแต่
เออ
มีดอันไหน เปล่าอีก
ดูบ่อ้ายแหละแต่จะบอกเคยไปน่ะ
เออ
เสียงกันไป
ป่อป่อเอามันนอนปุ่นแล้วป่อปิมานอนเพกะ
มารับมานอน
มารับเพ
อืม
แล้วป่อก็ล็อกห้องเหกะ
มารับอืม
ก็ไปเก็บมันมามันแบบแม่ เป็นยังกอกไพ่เอ๊ะ เดี๋ยวทำไมต้องล็อกห้องครัว
ตัวปิดเสียงพูดไปกะ เดี๋ยวเข้ากล้อง ซ่อนกันหมด อืม แต่ละคน
อืม หรือว่าเขาปนี้บ่เคยลินั่นสักเตือมันก็เลยบ่เข้า
บ่เกี่ยวแหละบ่เกี่ยวแหละมันจะที่แหละ YouTube
จ้ะ
อืม YouTube มันจ่องไลฟ์สดมันสนับสนุนการไลฟ์สดอะ
ไหนจิ้นบ่เอามีดเออมาหรอ เอาจานนี้ก่อนจานใหญ่จานนั้นมันก็น้อยไปเอา เอาจานน้อยมานี่เอาจานใหญ่นี่ไป
จูนี่ก็ได้นะ
บ่มันหั่นบ่ได้เนี่ยมานี่จะหั่นเธอมาวางนี่
โฟมมันก็ฉีกอะ
อ่ะเอานั่นน่ะจีนน่ะจีนน่ะเอามีดมา เอาจีดมา
เป็นห้อยหมดแหละจานสองจาน
จำ
เอาเขียงก็ได้ เป็นอย่างไรเพราะว่าปกติร้าน
แม่ผ้าห่มไปไว้ไหน
ปกติร้านสเต็ก
ห้องแม่
เข้าตัวล็อกเนาะ เข้าไปก็บ่ได้
อืม แจกันอยู่หั่นน่ะลูกหนูก็หูอยู่ หูก็
รุดอยู่เบ้าเสียงจะได้ก่อนนี่เนี่ย
บ่สอบ
ฉันชอบด้วย
อืมแปลกเนาะ
บางที
คนอื่นเป็นไล่กันอย่างว่าคนพอปั๊บปั๊บห้ามบ่เคยไล่สักเทื่อฮะมันเลยมีให้เข้ามาพอ
ไปกินแล้วกัน
อันนี้ไหนอันนี้นี่ไหน
ก็กินเหรอ
เออต้นดอกนั่นเนี่ยหลังบ้านนั่นเนี่ยมากับผัดไทยที่เขาปลูกเนี่ย
เนาะ
เนาะ
อันไหนฟังนี่เด้อ
เออ ต้นหยังกระปอที่ใส่กินกับผัดไทย
มันเหนียวหน่อยอ่ะเป็นเนื้อ เนี่ยเป็นหมู
อืม
อืม
ห้องนอนเนี่ยทำความสะอาดโอ้โห นอนเกี่ยว ก็ลำมาอย่างนี้มันก็ลึกงัก
เสียง
ห้องนอนจีบมีนอนเนี่ย
ยังโฟกยัง คืนนี้บอกไปนอนบ้านปุ้นนะ
อืม
ปุ้น เออจะนอนบ้าน
อ้าว
วันเกิดก็
แกก็
ย่างก่อน
จะมานอน
ห้องนอนปุ่น
ยะปิดตึกต่อใดปิดต่อใด
นี่ก็
กากบาท
เหมือนห่วงปัญหาหัวไม่ปัญหาอย่างก่องั้นเข้าก่อ
น้ำซอสบ่เอาหลาดกะ
แน่ใจไหมว่าคุณต้องการหยุด
ซอส ซอสซีอิ๊วอย่างของเขาเนอะ
มันชอบ
ซอสพริกซอสมะเขือเทศเออเขาเก็บใน
อืม